ทีมงานนะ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  ไม่ได้พี่ บอกบอกแมทว่า เดี๋ยวไปเคลียร์กันหลังบ้านเดี๋ยว
เลี้ยงหนึ่งถ้วยได้ไหม
ฮะ
เลี้ยงหนึ่งถ้วยได้ไหม
หนูด้วย เอาเอาอะไรอ่ะ
เอาเอาเอาไม่ไม่เคยกินเลยค่ะ
ฮะ
เอาเอา
เอาอะไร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 
จริงไหม
ไม่เป็นไรนี่จะสั่งให้ ให้เลือกให้เลย
ล้อเล่นค่ะ มืออิน
บานอฟฟี่ไหมครับ
ค่ะ
เอาบานอฟฟี่ครับ
ห้านาที
พี่สาวเขาอยู่ไหนครับ
พี่สาวกำลังทำอยู่พี่สาว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้า